จอยจะทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ หน้าที่ของจอยคืออะไร จอยก็จะทำสิ่งนั้น และจอยจะทำมันให้ดีที่สุด จอยอยากได้อะไรจอยได้มันหมด มันอยู่ที่ว่าจอยอะให้ความสำคัญแล้วก็น้ำหนักกับอะไร แล้วเราก็พยายามเสาะหาความรู้ทุกอย่าง ถ้าฟัง100กว่าคนเนี่ยรบกวนช่วยเชื่อ100กว่าคนนะ พลังมันจะได้แน่นๆ เวลาดึงเงินมันจะได้ดึงมาได้เยอะๆ ไม่ใช่แบบ100กว่าคนฟังเรื่องเงิน50คนไม่เชื่อ ถ่วงอะน้องบัวได้เงินทีละ50,000แสน โอ้โหเวลาใส่งมงายในงมงายในงมงายในงมงาย คือได้เงินง่ายจากอะไรก็ได้พระรามคะทำไมต้องทำอะไรให้เหนื่อย หัวเราะได้ตังค์หัวเราะดังๆตังเข้า ยิ่งไลฟ์ยิ่งรวย แต่ละคนคือสุดยอดแห่งการได้เงินง่าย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 แล้วจอยบอกเลยนะว่าจอยอ่ะเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่ม พลังงานต่างกันมาก และสิ่งที่ได้ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นจอยเรียนรู้จากทุกธุรกิจ พอไปอยู่กับคนที่คิดเยอะซับซ้อน มีความซับซ้อนในการได้เงินปุ๊บชีวิตฉันก็ได้เงินแบบซับซ้อน เพราะว่าเป็นค่าเฉลี่ยพลังงานไง เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยพลังงานเราไม่เอา ขอให้จอยเจอแต่ข่าวดีที่ได้รับเงินง่ายๆ ขายของได้เงินง่ายๆ บอกเลยปีก่อนไปช่วยคนเยอะช่วยหลายๆ อย่างได้เงินปาฏิหาริย์วันเดียวก็ได้ เงินแสนวันเดียวก็ได้ จะได้เงินง่ายวันเดียวก็ได้จะเอากี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านได้ง่าย ๆ มากๆ มันแล้วแต่ mindset ไง มันแล้วแต่พลังจิตไง มันแล้วแต่พลังจิตที่มาอยู่ด้วยกันอะนับจากนี้เป็นต้นไปขอแฟนคลับที่งมงายเหมือนกัน แปลว่าเชื่อว่าเงินได้ง่าย เชื่อว่าชีวิตเดินไปมีแต่คนเอาเงินมาให้ง่าย ๆ แล้วก็โฟกัสแต่เอาเงินมาให้ง่าย ๆ แล้วก็แชร์แต่สิ่งที่แบบว่าทำให้คนได้เงินง่าย ๆ จอยขอตั้งปณิธานเลยว่า ใครที่ตามจอยจะได้เงินง่ายทุกคน และได้เงินสบายแต่รบกวนไปจ่ายภาษีถูกต้องด้วยนะ โอเคนะ เราวงเล็บด้วยนะ ได้เงินง่ายเงินสบาย แต่รบกวนจ่ายภาษีให้ถูกต้อง